มีสะดุ้งยืมเงินแล้วไม่คืน กรรมหนัก8ข้อพาชีวิตตกต่ำแก้กรรมไม่หลุดพ้น ท่านผู้ฟังคะ เคยมีคนมายืมเงินแล้วไม่คืนไหมคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ากรรมหนัก ทั้งภพนี้และภพหน้าเลยนะคะ ยืมเงินแล้วไม่คืน วิบากกรรมอาจไม่เหมือนกัน ต้องดูที่ตัวกรรมของแต่ละคน เมื่อรู้ว่ากรรมเป็นอย่างไร ก็พอจะคาดเดาได้ว่าผลกรรมน่าจะประมาณไหน โดยรูปแบบของกรรมนั้นจะแปรไปตามเจตนารมณ์ รวมทั้งความสามารถที่จะทำให้สำเร็จตามเจตนาด้วยค่ะ ยืมเงินแล้วไม่คืนจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง สามารถแบ่งออกได้ตามเจตนาของการยืมเงิน และความสำเร็จของเจตนาออกเป็น4อย่างดังนี้ค่ะ 1. ยืมเงินด้วยความตั้งใจคืน ทุกเจตนาเป็นไปโดยบริสุทธิ์ ทั้งการคืนเป็นไปตามกำหนดเวลา อาจจะไม่มี หรือมีดอกเบี้ย หรือของแถมอื่นใดก็ตาม ตามที่ได้ตกลงกันไว้ ผู้ให้ยืมและผู้ยืมจะมีความสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่น่าเชื่อถือของกันและกัน ฝ่ายให้ยืมก็ได้บุญ เนื่องจากการเป็นผู้ให้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาส ฝ่ายรับถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามที่พูด มีความสุข มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย 2. ยืมเงินด้วยความตั้งใจคืน เสร็จแล้วคืนไม่ได้ชนิดสุดวิสัย อย่างนี้ถือว่าไม่ได้ตั้งใจโกง ไม่ได้ผิดศีลข้อ2 แต่กรรมที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบันคือความทรมานใจ ขาดความนับถือตนเอง ขาดความน่าเชื่อถือจากคนอื่น ส่วนผลในชาติหน้าก็พอสมน้ำสมเนื้อ เช่นชาติหน้าอาจจะให้เงินใครยืมแล้วไม่ได้คืน เพราะเหตุสุดวิสัยของลูกหนี้เช่นเดียวกันค่ะ 3. ยืมเงินด้วยความไม่มั่นใจว่าจะคืน หากมีก็จะคืน คนแบบนี้เหมือนก้ำกึ่ง เดี๋ยวคืนเดี๋ยวไม่คืน ไปไปมามาไม่คืนดีกว่า คนจำพวกนี้เห็นเงินในบัญชีตนเองมีพอคืนได้ แต่เลือกที่จะไม่คืนเอง เงินในบัญชีของฉัน ฉันจะเอาไปคืนให้เงินฉันหมดไปทำไม คนพวกนี้มีความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ ผลที่เกิดในชาตินี้ คือจิตอ่อนแอคิดอะไรแบบตื้นๆ เหลวไหลไร้เหตุและผล กรรมที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้เงินทองทรัพย์สินที่มีอยู่ วันหนึ่งจะหายไปโดยไร้เหตุผล และยังผิดศีลข้อ2 ถือว่าเป็นผู้ที่ลักทรัพย์ โกงทรัพย์ และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ให้ยืม 4. ยืมเงินที่มีความตั้งใจไม่คืนตั้งแต่แรก โกหกหลอกลวง หว่านล้อมทุกอย่าง บางก็ว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยจำนวนมาก ผลตอบแทนดี ถือว่าผิดศีลข้อ2เต็มๆ เริ่มแรกก็เจตนาเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ยกให้ และแบบนี้ยังผิดศีลข้อที่4 มุสาด้วย ฉะนั้นโทษก็ต้องมากไปด้วย โทษในชาตินี้รวม2กระทงคือ ข้อ2 โกงทรัพย์ผู้อื่น และข้อ4 โกหกหลอกลวง ต้มตุ๋น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าคนโกหกเป็นนิจที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้ไม่มี ยิ่งถ้ามาถึงขั้นโกหกเพื่อโกงเงินคนอื่นได้ ทำให้เขาเดือดร้อนได้ ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจได้หนักกว่านี้ ต้องตกนรกก่อนถึงจะมีสิทธิ์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ส่วนคนที่ถูกโกงไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ ในขั้นตอนต่อไปเมื่อทวงแล้วไม่คืน ฟ้องแล้วไม่สำเร็จ เพราะมักไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกันที่สุด ก็เหลือทำใจจะคุมแค้น อยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อว่าในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า เราเองก็มีกรรมมาจากภพชาติที่ผ่านๆมา อยู่ที่เราเลือกว่าจะสร้างเวรกรรมต่อกันต่อๆไป หรือหยุดเวรกรรมโดยการยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆ โดยในทางธรรมคือยกหนี้กรรมให้เขารับไปแทน ให้เขาเป็นตัวตายตัวแทน มารับช่วงถึงที่ เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว เราสมควรแค้นเคือง หรือสมควรขอบคุณนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า การยืมเงินแล้วไม่คืนนั้น ผลกรรมในการชดใช้ กินเวลายาวนานแสนเข็ญทั้งภพนี้และภพหน้า โดยผลกรรมในภพชาตินี้คือ 1. สูญเสียทรัพย์สิน ผู้ยืมเงินอาจถูกปล้นทรัพย์ ถูกโกง หรือประสบอุบัติเหตุจนสูญเสียทรัพย์สิน 2. ประสบปัญหาการเงิน ผู้ยืมเงินอาจจะประสบปัญหาการเงิน หาเงินได้ยาก หรือมีหนี้สินล้นพ้นตัว 3. มีปัญหาสุขภาพ ผู้ยืมเงินอาจเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือประสบอุบัติเหตุจนพิการ 4. มีปัญหาชีวิต ผู้ยืมเงินอาจมีปัญหาชีวิตเช่น ครอบครัวแตกแยก ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น หรือประสบปัญหาด้านหน้าที่การงาน และต่อด้วยผลกรรมในชาติหน้าข้อที่ 5 เกิดมายากจน ผู้ยืมเงินอาจเกิดมาในครอบครัวยากจน ลำบากในการหาเลี้ยงชีพ 6. เกิดมาพิการ ผู้ยืมเงินอาจเกิดมาพิการ ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้ 7. เกิดมาเป็นคนขี้โกง ผู้ยืมเงินอาจเกิดมาเป็นคนขี้โกง หลอกลวงผู้อื่น 8. เกิดมาเป็นคนชั่วร้าย ผู้ยืมเงินอาจเกิดมาเป็นคนชั่วร้าย กระทำการผิดศีลธรรม อย่างไรก็ดี หากกรรมบังเกิดขึ้นในชาตินี้ ยังพอจำได้ว่าไปหยิบยืมแล้วไม่ได้คืน ก็รีบหาวิธีเอาไปใช้หนี้คืนเขานะคะ แต่หากชาตินี้เราไม่เคยเป็น ไม่เคยยืม แต่ผลกรรมของเราคล้ายๆว่าเราเคยไปยืมเงินเขาในชาติที่แล้ว เราไม่รู้จำไม่ได้ ก็ให้ลองแก้กรรมตามวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร สามารถทำได้ด้วยการสวดมนต์ แผ่เมตตา หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร 2. ชดใช้หนี้สิน โดยการชำระหนี้สงฆ์ 3. ทำความดีละเว้นความชั่ว พยายามทำดีละเว้นความชั่ว เพื่อสร้างบุญกุศลมาชดเชยกรรมที่ได้ทำไว้ ท่านผู้ฟังคะ การยืมเงินแล้วไม่คืน ทางที่พอมีจะคืนได้นั้น ถือได้ว่าเป็นการฉ้อโกง การฉ้อโกงเป็นเหตุให้ทรัพย์พินาศ ยังดีที่เราเป็นฝ่ายถูกโกง ไม่ใช่เราไปโกงเขา เราไม่ใช่คนที่สร้างเหตุแห่งการฉ้อโกงนั้น คนเราถ้าเดือดเนื้อร้อนใจ ต้องบากหน้าตระเวนขอยืมเงินจากใครๆ ล้วนแล้วแต่ออกแนวนี้ พอยืมได้แม้ชีวิตจะมีใช้คืน แต่ก็นึกเสียดาย คิดว่าคนอื่นคงพอมีกินมีใช้ แค่แบ่งให้ตนใช้แค่นี้คงไม่เป็นไร บุคคลที่คิดอย่างนั้นได้ เพราะความละโมบโลภมากที่อยู่ในใจเขา บาปกรรมประเภทยืมแล้วไม่คืนนี้ ทุกคนเคยทำกันมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นจากชาตินี้หรือชาติที่ผ่านๆมา ดังนั้นจงอย่าแปลกใจ อย่าน้อยใจ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยถูกเขาโกง ให้คิดเสียว่าเขามาขอรับหนี้กรรมจากเรา ให้ขอบคุณเขา เพื่อตัดหนี้กรรมจากภพชาติที่ผ่านๆมา อภัยได้ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกัน ไม่ผิดที่เราจะเจ็บแค้น แต่อย่าเก็บเอาความแค้นไว้กับเราให้นาน ให้เราสามารถให้ทาน ให้อภัย ให้นึกปรารถนาดีกับผู้ทำให้เราเจ็บ เมื่อทำได้เราจะเข้าใจคำว่าเมตตา สุขกับคำว่าเมตตา อิ่มกับคำว่าเมตตา แล้วเราจะมีกำลังใจที่จะทำดีด้านอื่นๆตามมาอีกมากมายค่ะ ส่วนคนที่บากหน้าไปยืมเงินเขาแล้วไม่คืน โทษของคุณนั้นหนักหนายิ่งนัก กรรมหนักยิ่งกว่าโจรปล้นเงิน เพราะโจรนั้นทำผิดแค่ข้อเดียวคือข้อที่2ส่วนคุณนั้นทำผิดศีล2ข้อคือข้อที่2และข้อที่4และยังต้องทนเวลาเขาทวงคืน เวลาเดินผ่านกัน เวลาเห็นกันโดยบังเอิญ กลัวเขาทวงต่อหน้า กลัวเขานินทาลับหลัง รู้สึกเหมือนตนเองจนกรอบอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ฟังคะ ใครบ้างจะไม่เคยถูกยืมเงิน ให้ยืมก็เป็นทุกข์ ไม่ให้ยืมก็เป็นทุกข์ แล้วเราควรทำอย่างไร การที่ใครจะมีเพื่อน จะมีญาติ สิ่งที่ต้องจำไว้ก็คือ เราต้องเป็นที่พึ่งให้เขาได้ เมื่อถึงคราวจำเป็น ถ้าถึงคราวจำเป็น ใครพึ่งก็ไม่ได้ แล้วใครเขาจะอยากมาเป็นเพื่อนเป็นญาติกับเรา และเราต้องรู้ไว้ว่าแม้คราวตัวเองก็เหมือนกัน บางครั้งอาจตกเข้าที่คับขัน สิ่งที่เราเตรียมไว้มีไว้อย่างมหาศาล ก็อาจจะถึงคราวขาดแคลนได้ เข้าทำนองถึงเวลาราชสีห์ก็ต้องพึ่งหนูเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวญาติหรือเพื่อนบ่ายหน้ามาขอความช่วยเหลือ วิสัยของคนดี คนที่หวังความก้าวหน้า จะต้องเตรียมพร้อมตรงนี้เอาไว้ตลอดเวลาว่า พรรคพวกเพื่อนฝูง ญาติสนิท บ่ายหน้ามาขอความช่วยเหลือแล้ว ต้องไม่ยอมให้กลับมือเปล่า จำคำนี้เอาไว้ก่อน แต่จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง อย่างไม่ได้จริงๆก็ต้องมีค่ารถให้เขากลับบ้านได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็มาเสียเวลาเปล่า หวังจะได้รับความช่วยเหลือแต่ไม่ได้ก็ทำให้เสียอารมณ์ อย่างไรก็ตามการที่เราจะช่วยเหลือใครมากน้อยแค่ไหน มีหลักพิจารณาอย่างนี้ 1. ดูความพร้อม ความรู้ ความสามารถ ดูกำลังของเรา ว่าเรามีกำลังจะให้เขาได้พึ่งได้เท่าไหร่ ดูตรงนี้ก่อนจะช่วยใครก็ช่วยเถิด แต่อย่าให้เกินกำลัง ให้ถือเอาเป็นหลักเอาไว้ให้ดี 2. ดูบุคคลที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา ดูความจำเป็นของเขาว่ามากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรมาก แค่มาเผื่อได้เท่านั้น อย่างนี้เลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่ง แล้วให้ค่ารถกลับบ้านก็พอแล้ว แต่หากเขามีความจำเป็นเช่นป่วยหรือพ่อแม่ตาย ลูกเต้าเกิดอุบัติเหตุอะไรทำนองนั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องแกล้งกัน และไม่ใช่ว่าเขาไม่เตรียมพร้อม แต่ว่าเป็นเรื่องเหลือวิสัย ตรงนี้ต้องช่วยกัน จะมากจะน้อยต้องช่วยกันให้เต็มที่ตามกำลังของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาผู้นั้นเคยมีความสัมพันธ์อันดีกับเราในอดีตเช่น เราเองก็เคยเป็นหนี้พระคุณเขามา ถึงคราวเราเดือดร้อน เขาก็ช่วยเหลือเราเต็มกำลังมาก่อน ถ้าในกรณีนี้ถึงคราวเขาเดือดร้อนบ้าง เราก็ต้องช่วยให้เต็มที่เช่น พ่อแม่เขาป่วยหนัก ตัวเขาถูกกลั่นแกล้ง ถูกโกง ถูกคดีความ ต้องมีค่าประกันตัว ไม่อย่างนั้นติดคุกติดตาราง ขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรทำนองนี้ ให้นึกถึงความจำเป็นและนึกถึงความสัมพันธ์อันดี ในอดีตซึ่งมีต่อกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนชาวพุทธเอาไว้ว่า เพื่อนที่ดีนั้นในวาระอย่างนี้ ต้องหาทางช่วยกันให้เต็มที่ อย่าว่าแต่ให้เขายืมเท่าที่เขาขอมาเท่านั้น เนื่องจากเขาเป็นคนดี เขาแสนจะเกรงใจเรา เพราะฉะนั้นที่เขาเอ่ยปาก มันกระเบียดกระเสียนเต็มที่แล้ว พระองค์จึงทรงสอนเอาไว้ว่า กรณีเช่นนี้ให้เป็น2เท่าของที่เขาขอทีเดียว เพราะเขาเป็นคนดี เคยมีพระคุณกับเรามาก่อน แต่ว่าในเชิงปฏิบัติ ถ้าเราเป็นประเภทเราเองก็ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัวให้ห่วงหน้าพะวงหลัง ถ้าอย่างนี้แล้วก็ใช้คำว่าลูกผู้ชายใจนักเลง เทกันหมดกระเป๋าช่วยกันเลย ตรงนี้คือวิสัยที่ควรทำ แต่ถ้าเป็นกรณีคนทั่วๆไป เขากับเราก็เพียงคนรู้จัก นิสัยใจคอก็เพียงแค่พื้นๆ ก็ต้องดูว่าเขาจมกับอบายมุขไหม ถ้าจมกับอบายมุขอย่างนี้ ให้ไปนอกจากไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังกลายเป็นการส่งเสริมให้คนทำความชั่วด้วย ในกรณีอย่างนี้ไม่ต้องให้ ติดเหล้ากลิ่นเหล้าฟุ้งมาเชียว แล้วมายืมเงินก็ไม่ให้ หรือมายืมเงินไปเล่นหวย ไปแทงม้า อย่างนี้ไล่กลับเลย ไม่ให้ โกรธได้ก็โกรธไป เพราะคืนให้ไปเขาก็ไม่มีโอกาสได้แก้ไขนิสัยของเขา แต่ถ้าเขาเป็นคนตั้งใจทำกิน นิสัยใจคอก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าอย่างนี้ก็ให้ไปตามสมควร ถ้าเขายืมไม่มากนัก แต่ในกรณีอย่างนี้ก็ต้องทำใจ คือถ้าให้ไปแล้วไม่คืน หรือคืนแต่ไม่ตรงเวลา แล้วจะเกิดความเสียหายแก่เรา ถ้าอย่างนี้เราคงต้องคิดหนักสักหน่อย ที่คิดมากสักหน่อยเป็นอย่างไร ก็เอาไปสักแค่ครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน หรือว่าเอาไปส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็ไปหาจากสมัครพรรคพวกคนอื่นบ้างเถิด เพราะถ้าคุณไม่เอามาคืนตรงเวลา เดี๋ยวฉันจะเดือดร้อน อย่างนี้ก็ช่วยกันไปเท่าที่ไม่เกินกำลังของเรา เพราะว่าเขายังไม่มีประวัติในทางเสียหาย เมื่อให้ไปแล้ว ถ้าวันหลังเขาเอามาคืนตามที่สัญญาเอาไว้ ในกรณีเช่นนี้ถือว่าประวัติดีใช้ได้ หากวันหลังเดือดร้อนมาก็ให้อีก เพราะประวัติของเขาดี เราให้ไปแล้วเขาก็ให้คืนกลับ อย่างนี้มาอีกก็พอให้กันได้อีก แต่ว่าพวกไหนให้ไปแล้วไม่เคยคืนเลย ถ้ามาอีกก็คงให้ไม่ได้ พอกันที เข้าทำนองที่ว่า ไม่ให้ก็ไม่ให้ คือให้คุณไปแล้ว แล้วคุณไม่ให้คืนกลับ มาขอใหม่อีกก็เลยไม่ให้ ในกรณีเขาก็เป็นคนดี นิสัยใจคอก็ดี แต่ว่าบัดนี้เคราะห์หามยามร้ายกลายเป็นคนพิการไปแล้ว อาจจะถูกรถเฉี่ยวรถชนหรืออะไรก็ตามที ให้ได้เท่าไหร่ก็ให้ไป เพราะเขาเป็นคนดี เพียงแต่เขาโชคร้ายอย่างนี้ต้องให้กัน ให้ในระดับที่เราไม่เดือดร้อน ในกรณีนี้ทำใจเสียเถิด ถึงจะไม่มีปัญญามาใช้คืน เพราะเขาเองก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ว่ากัน คิดเสียว่าถ้าถึงคราวเราเคราะห์หามยามร้ายตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ รถคว่ำจนพิกลพิการ เกิดอุบัติเหตุจนกระทั่งตาบอดหูหนวกไปเสียแล้ว ทำมาหากินก็ลำบากเต็มที เราก็ไม่รู้จะเจอภาวะอย่างนี้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นให้ใครได้ช่วยใครได้ก็ช่วยไปเถอะ เข้าทำนองที่ว่า ให้ไม่ให้ก็ให้ให้ คือให้ไปแล้วจะได้คืนหรือไม่ได้ เมื่อเขามาใหม่ก็ต้องให้ไปอีก นึกว่าสงสารลูกนกลูกกา นึกว่าเผื่อเราต้องเคราะห์หามยามร้ายอย่างนี้ ก็คงจะมีใครเมตตาเราบ้าง เพราะบุญที่เราทำไว้กับคนคนนี้หรือญาติคนนี้ ถ้าจะให้ดีสร้างบุญไว้มากๆตั้งแต่วันนี้ ถึงเวลาสมบัติจะเกิดกับเราจะได้เกิดมากๆ ใครเดือดร้อนมา เราก็จะได้ช่วยเขาได้มากๆ กลายเป็นไม้ใหญ่ให้นกให้กาอาศัยก็ดีเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ